Mindset วิธีคิดและจิตวิทยาภายใน คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางคนถึงสามารถก้าวสู่ความสำเร็จ มีทั้งเงิน มีทั้งอิสรภาพ ในขณะที่อีกหลายคนทำงานหนักแทบตาย แต่ชีวิตกลับไม่เปลี่ยนไปไหน ความจริงแล้ว สิ่งที่แยกคนรวยออกจากคนธรรมดา ไม่ใช่แค่เงินทุน ไม่ใช่แค่โอกาสที่ได้มา แต่คือ mindset วิธีคิดและจิตวิทยาภายใน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การควบคุมอารมณ์ เพราะถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจ คุณอาจสูญเสียโอกาสใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ถ้าคุณสามารถคุมจิต คุมใจได้ คุณจะกลายเป็นคนที่เหนือกว่า และก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 15 Mindset ของคนรวย แนวคิดที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่คือสิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต และเปลี่ยนอนาคตของคุณ Mindset ที่ 1 คนรวยคิดระยะยาว ไม่ใช่แค่พรุ่งนี้ ถ้าคุณใช้ชีวิตเพื่อความสุขสั้นๆวันนี้ คุณกำลังแลกอนาคตที่ยิ่งใหญ่กับเศษเสี้ยวของความสุขชั่วคราว คนส่วนใหญ่มักจะเลือกสิ่งที่ได้ผลทันที เช่น อยากได้เงินเร็ว อยากประสบความสำเร็จไว แต่สิ่งที่คนรวยเข้าใจคือ ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา ความอดทน และการวางแผน ลองคิดดูสิครับ คนที่ใช้เงินทุกบาทไปกับความสุขวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะยังอยู่จุดเดิม แต่คนที่รู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เก็บออม ลงทุน และมองระยะยาว เขาจะสร้างผลลัพธ์ที่ทบต้นทบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือจิตวิทยาการควบคุมอารมณ์อย่างแท้จริง เพราะมันไม่ง่ายเลยที่จะอดใจไม่ซื้อสิ่งที่อยากได้ตอนนี้ ไม่ใช้เงินไปกับความสุขชั่วคราว แต่ถ้าคุณควบคุมใจได้ คุณจะกำลังลงทุนในอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน ตัวอย่างใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แทนที่จะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ทุกปี ลองใช้เงินก้อนนั้นไปลงทุนต่อยอด แทนที่จะหมดเวลาไปกับความบันเทิง ลองแบ่งบางส่วนมาศึกษาหาความรู้เพิ่ม แทนที่จะโกรธหรือตอบโต้ทันทีในสถานการณ์ที่กดดัน ลองหายใจลึกๆ แล้วคิดถึงผลระยะยาว นั่นแหละครับ Mindset แบบคิดระยะยาว ที่จะทำให้คุณไม่ใช่แค่มีเงิน แต่ยังมีอิสรภาพที่แท้จริง Mindset ที่ 2 คนรวยมองปัญหาเป็นโอกาส ในทุกวิกฤตมีประตูแห่งโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เวลาคนส่วนใหญ่เจอปัญหา จะโวยวายบ่น หรือถอดใจ แต่คนรวยมองต่างออกไป พวกเขามองว่า นี่แหละ โอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ตัวอย่างใช้ได้จริง เวลางานมีปัญหา แทนที่จะหนี ลองถามตัวเองว่า ถ้าแก้ได้ ฉันจะได้เรียนรู้อะไร เวลาธุรกิจมีคู่แข่งมากขึ้น คนรวยจะหาช่องว่าง หาทางพัฒนาสินค้าให้ดีกว่า Mindset ที่ 3 คนรวยลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ สิ่งที่ไม่มีใครขโมยจากคุณได้ คือ ความรู้และทักษะ เงินทองอาจหมดไปได้ แต่ความรู้และทักษะติดตัวคุณตลอดชีวิต นี่คือเหตุผลว่าทำไม คนรวยถึงยอมลงทุนกับการเรียนรู้ หนังสือ คอร์ส mentor หรือแม้กระทั่งลงสนามจริง ตัวอย่างใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อ่านหนังสือเดือนละเล่ม เรียนทักษะใหม่ๆ ที่ต่อยอดรายได้ หาโอกาสอยู่ใกล้คนเก่ง แล้วซึมซับวิธีคิดของเขา Mindset ที่ 4 คนรวยควบคุมอารมณ์เหนือสถานการณ์ ใครคุมอารมณ์ได้ คนนั้นคุมเกมชีวิตได้ เวลาคนทั่วไปโกรธก็มักจะตัดสินใจผิดพลาด แต่คนรวยรู้ว่า อารมณ์คือศัตรูของเหตุผล ยิ่งคุมใจได้ เขายิ่งมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวาย ตัวอย่างใช้ได้จริง เวลามีเรื่องกดดัน ลองนับ 1-10 หายใจลึกๆก่อนตอบ ถ้าเจอคำวิจารณ์แรงๆ ให้มองเป็น feedback ไม่ใช่การโจมตี Mindset ที่ 5 คนรวยโฟกัสกับคุณค่า ไม่ใช่แค่ราคา ราคาคือสิ่งที่คุณจ่าย แต่คุณค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ คนส่วนใหญ่มองว่าอะไรถูกคือดี แต่คนรวยเลือกของที่ให้คุณค่าระยะยาว ไม่ใช่ถูกที่สุด แต่คุ้มค่าที่สุด ตัวอย่างใช้ได้จริง ซื้อหนังสือดีๆ แทนกาแฟแก้วแพงๆ ลงทุนในอุปกรณ์ที่ช่วยทำงานมีประสิทธิภาพมากกว่าของที่หมดค่าเร็ว Mindset ที่ 6 คนรวยกล้าเสี่ยง แต่เสี่ยงอย่างมีแผน ถ้าไม่กล้าเสี่ยง คุณก็ไม่กล้าโต ความต่างคือ คนจนเสี่ยงเพราะอารมณ์ แต่คนรวยเสี่ยงเพราะคิดมาดีแล้ว พวกเขารู้ว่าโอกาสใหญ่มักมาพร้อมความเสี่ยง Mindset ที่ 7 คนรวยมีวินัยไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจพาคุณเริ่มต้น แต่วินัยเท่านั้นที่พาคุณถึงเส้นชัย แรงบันดาลใจหายไปเมื่อเจอความยาก แต่วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณเดินต่อ นี่คือพลังเงียบของความสำเร็จ ตัวอย่างใช้ได้จริง ตื่นเช้าเป็นเวลา ออมเงินอัตโนมัติทุกเดือน เขียนแผนงานและทำตาม แม้ไม่มีอารมณ์อยากทำ Mindset ที่ 8 คนรวยรู้จักจัดการเวลา เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากกว่าเงิน คนจนแลกเวลาเพื่อเงิน แต่คนรวยใช้เวลาเพื่อสร้างระบบสร้างโอกาส พวกเขาให้ค่ากับการใช้เวลาอย่างชาญฉลาด ตัวอย่างใช้ได้จริง ตัดสิ่งไร้ค่า เช่น เล่นมือถือเกินจำเป็น ใช้เวลาไปกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ระยะยาว Mindset ที่ 9 คนรวยคิดเรื่องกระแสเงินสด เงินเดือนทำให้คุณอยู่รอด กระแสเงินสดทำให้คุณมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่ทำงานได้เงิน แต่คือการสร้างรายได้ต่อเนื่อง ลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ ไม่ใช่หนี้ที่ดึงเงินออก ตัวอย่างใช้ได้จริง มีรายได้เสริม เช่น ขายออนไลน์ ลงทุนเล็กๆ แยกบัญชีค่าใช้จ่ายกับการลงทุน Mindset ที่ 10 คนรวยเลือกสภาพแวดล้อมที่ผลักดัน คุณจะกลายเป็นเหมือน 5 คนที่คุณใช้เวลามากที่สุดด้วย สภาพแวดล้อมกำหนดความคิด ถ้าคุณอยู่กับคนท้อแท้ คุณก็จะหมดพลัง แต่ถ้าอยู่กับคนที่คิดบวกและผลักดัน คุณก็จะเติบโต ตัวอย่างใช้ได้จริง เลือกเข้ากลุ่มคนที่มีเป้าหมายเหมือนกัน เลิกเสียเวลากับคนที่ดึงคุณลง Mindset ที่ 11 คนรวยให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและกาย สุขภาพคือทุนที่แท้จริงของชีวิต ไม่มีประโยชน์ที่จะรวยแต่ร่างกายพัง คนรวยจึงลงทุนในสุขภาพ ทั้งอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อน ตัวอย่างใช้ได้จริง ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 วัน นอนหลับให้เพียงพอ ทำสมาธิหรือเขียนบันทึกเพื่อลดความเครียด Mindset ที่ 12 คนรวยคิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง อย่าคิดว่าฉันจะได้อะไร แต่ให้คิดว่าฉันจะสร้างอะไร นี่คือความต่างที่ชัดเจน ลูกจ้างคิดถึงสิ่งที่ได้วันนี้ เจ้าของคิดถึงการสร้างระบบที่จะเลี้ยงดูเขาไปตลอด ตัวอย่างใช้ได้จริง คิดเสมอว่าคุณทำงานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อเงินอย่างเดียว มองทุกปัญหาเป็นบทเรียนของการเป็นเจ้าของกิจการในอนาคต Mindset ที่ 13 คนรวยกล้าปรับตัวเร็ว คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวเร็วที่สุด โลกเปลี่ยนเร็ว ธุรกิจเปลี่ยนเร็ว คนรวยไม่ยึดติด พวกเขาปรับตามสถานการณ์ และใช้การเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส ตัวอย่างใช้ได้จริง เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ พร้อม pivot แผนเมื่อเจอสัญญาณว่าไม่ work Mindset ที่ 15 คนรวยคิดสร้างมรดกไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตวันนี้ ความรวยที่แท้จริง คือการสร้างสิ่งที่มีค่าต่อคนรุ่นต่อไป ไม่ใช่แค่รวยเพื่อใช้เอง แต่คือสร้างระบบ สร้างธุรกิจ หรือความรู้เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานและสังคม ตัวอย่างใช้ได้จริง ลงทุนระยะยาวที่ส่งต่อได้ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ไม่ใช่แค่เงิน Mindset ที่ 15 คนรวยให้มากกว่าที่รับ การให้คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คนรวยจริงๆ ไม่ได้แค่สะสม แต่รู้จักแบ่งปัน เพราะการให้สร้างความสัมพันธ์และโอกาสใหม่ๆ และสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาหาคุณหลายเท่า จบครบ 15 Mindset ทั้งหมดนี้คือวิธีคิดและจิตวิทยาการควบคุมอารมณ์ ที่คนรวยใช้ในชีวิตประจำวัน สรุป ทั้งหมดนี้คือ 15 Mindset ของคนรวย สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนทั่วไป ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุน แต่คือวิธีคิดและการควบคุมอารมณ์ เพราะถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณก็จะควบคุมการตัดสินใจได้ ถ้าคุณควบคุมการตัดสินใจได้ คุณก็จะควบคุมอนาคตของคุณเองได้ จงจำไว้เสมอ ความร่ำรวยไม่ได้เริ่มต้นที่เงิน แต่เริ่มต้นที่ Mindset ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวจิตวิทยา การพัฒนาตัวเอง และวิธีคิดของคนสำเร็จ กดติดตามช่อง Mindset คนรวยไว้เลยครับ เพราะที่นี่คุณจะได้พลังความคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัด และพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่คู่ควร